มาถึงแล้วนะคะ บ้านโพริเวอร์ไซด์ อันนี้เพิ่งมาถึงนะคะ มันจะมีหลายโซนให้เราเลือกนะคะ โซนกาแฟ แล้วก็อาหาร อาหารจะอยู่ริมนู้น ตรงนู้นจะเป็นริมน้ำเลยนะคะ แล้วก็จะมีสวนดอกไม้ เดี๋ยวเรา จะไปดูสวนดอกไม้กัน ตรงนู้นจะเป็นสวนดอกไม้นะคะ จะกินข้าวก่อนหรือ บ้านโพริเวอร์ไซด์ เดี๋ยวเราค่อยเข้าไปสวนดอกไม้ข้างใน เดี๋ยวเราไปกินข้าวก่อน มีสนามเด็กเล่นด้วย ตรงนี้เป็นสนามเด็กเล่น มีจำหน่าย
ถ่ายไม่ต้องถ่ายแล้วพี่
ที่ระลึก
คนเดี๋ยวก็โดนด่า
อันนี้สนามเด็กเล่น ตรงนี้จะเป็นโซน coffee โซนกาแฟ อาหารจะอยู่ตรงนี้
ถ่ายแล้ว
ตรงนี้จะเป็นโซนอาหาร
ไม่มีโค้ดเลย